สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ TrueVisions ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ เอฟซี Champions League ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ยอดทีมจาก เกาหลีใต้ ulsan hyundai เล่นที่อุลซานมุนซูดวลกับยอดทีมจากญี่ปุ่น kawasaki frontale ครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุเดชมั่นวิมลและผมอาชงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ulsan hyundai นะครับ วาดูแจ
เกมเริ่ม ฝั่งของอุลซานชุดสีน้ำเงินคลิปขาบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วนคาวาซากิชุดสีขาว
อีดองยองครับริมเส้นครับใช้อีดองจุนกับทางด้านของคิมซุนจูนแล้วก็หน้าเป้าครับเป็นกองหน้าอย่างโอเซฮุนครับโอ้เริ่มมามีโอกาสเลยครับแม่จังหวะของทาง kawasaki frontale ครับได้โอกาสจบก่อนครับตำแหน่งเกมรุกนี่คือโอกาสแรกของเกมเลยครับ จังหวะที่ยูได้ยิงด้วยซ้ายแต่ว่า คือจังหวะยิงเนี่ย
บอลของฟรอนตาเล่ได้ขวาของโมโตะ <laughs> ลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับยาสุโตะ ว่า
วากิสกะนะครับ พยายามจะยิงนอกกรอบเขตโทษเลยครับเพราะว่าเกมรับของทางอุลซานเองก็แน่นหนาไปหมดนะครับแต่โดนไม่ดีครับจังหวะจบตรงนี้
ธนามีสองแล้วบอลถึงถึงทางอีดองจุนซัดเลยครับ ยังยังเงี้ย เข้ากรอบจะเข้าซองแหละครับ แล้วก็แทงมา ต่อที่ยามาเนะ ไม่ได้ครับว่า
เนี่ยพอ ขยับไปเอาบอลเนี่ยวาดูแจตามไปติดเลยนะครับ ยามาเนะก็
วาโก้คาชิชวิลี่ คาชิวิลี่กระชากมีช่องมีช่องอย่างนี้ขอซัดเลยครับ แต่ว่าไม่เข้ากรอบครับคาชิวิลี่
โอ้โห ตัดเข้ากลางมาได้แต่ว่าพอจบเนี่ยมัน หลุดกรอบออกไปนะครับ ถือว่าเป็น
ไม่ทันแล้วครับ
จบครึ่งแรกครับศึก เอ เอฟซี Champions League รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับอุลซาน ฮุนไดจากเกาหลีใต้ครับ กับ kawasaki frontale จากญี่ปุ่นครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ค่อยๆเลาะแล้วไหลเข้าในชมิดอาเขาดูนี้ดูยาสู้โตะ วางเท้าไม่ได้เห็นท่าของทางโอนิกิแล้วเห็นเลยก็ว่ารู้สึกอย่างไร
กาของ เอ เอฟซี Champions League ปีนี้
บอลหลุดมาที่วาโก้อาวาโก้ลุยกันโดนดักได้โดนเซเชียลเติมแถวสองโอ้โหว่าได้งานวันนี้ของทางโอเซฮุนแต่ก็ยังไม่เข้ากรอบแล้วครับ
สามประตูนะครับ ยิงทางด้านของคาย่าไปสองลูกแล้วยิงเวทเทลไปหนึ่งประตู
พลิกไม่ได้มาให้กับอูทูอิส อูทูอิสซัดเลยครับโอ้โห แล้วฟ้องจะเอาเตะมุมรู้สึกว่าไม่ใช่ <laughs>
อืมกะจะ ฟ้องว่าบอลไปฉลับแต่ว่า ไม่ได้นะครับบอลมันพุ่ง หนีชาลสมิธไป
ได้ไหมครับคิมจียอนกระชากหาช่องไม่ได้ทางขวาแล้วยุนอินล็อกไม่มีช่องเหมือนกัน เปิดเปิดมาทะลุมาลูกนี้ได้เจ้าจอของทีมอินยองครับ โดนบล็อกเท่ากันครับทีมจียอน โอ้บอลลูกนี้ยังมีครับมีฮองชุนที่เก็บได้เก็บแล้วย้อนมา ไม่ทันแล้วครับ
จบเกมครับ ใน เก้าสิบ นาทีครับ กลายเป็นว่าที่อุลซานมุนซู ฟุตบอลสเตเดียมไม่มีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีครับ ulsan hyundai กับ kawasaki frontale เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับ
อุนซาน มาที่บลิตกลัมโอ้โห ยังยังไม่เข้ากรอบครับเมื่อได้ยิงจ่อๆแล้ว
จังหวะการประสานงานของสองตัวเก่านะครับที่ จ่ายโดยอีชุงยองครับหลอกไปหมดเลยนะครับแต่ตวัดกลับมาให้หน้ากรอบเขตโทษแต่ว่า
นาทีสุดท้ายแล้วครับบอลของเอนากะข้ามไปหาทางชมิดแล้วลูกนี้จ่อจ่อโอ้โห โอ้ซีเนนว่า ไม่ได้เตะมุม super save ของโซยุนวูเลยครับ
โอกาส จากฟรีคิกนะครับที่หยอดเข้ามาชมิดมงชงมาโอ้โหปัดปลายมือจริงๆครับโชยุนบู ไม่ล้ำครับจากจังหวะชงก่อนนะครับชาลสมิธแล้วโอ้โหนี่ก็อยู่ในลายครับอยู่ในลายไม่ล้ำครับโอ้โหจบการต่อเวลาพิเศษในครึ่งแรกเลยนะครับยังศูนย์ศูนย์ครับเหลืออีกสิบห้านาทีครับ
ครับ อินล็อกอยู่ในล็อก เข้าที่อีดองจุนหาช่องหาช่องเจอนะครับลูกนี้ว่า ไม่ฮุกให้ครับ
จังหวะยิงของ บอลที่ฝากมาให้ของทางยูดิวล็อกนะครับ ตรงจุนลากเข้ามาตัดด้วยซ้ายแล้วก็ยิงข้ามคานออกไปก็
เลือกเปิดยาวเลยครับยาวมาลูกนี้ แถวสองอาครับได้โอกาสทองแล้วครับลูกนี้โอ้โหของอีดองจุนแต่ไม่เข้ากรอบครับเมื่อ
โอ้โหในโอกาสเยอะมากนะครับครับจากบอลยาวจากแนวรับมาเลยนะครับแล้วก็เป็นจังหวะขึ้นหม่งตัน ชงมาสวยมากครับ คิมจียอน แล้วบอลมาเข้าทางของทาง อีดองจุนได้พักแต่ยิงเนี่ยโดนไม่ดีครับ
เชื่อม โตโนะ มา ทาชิมานาดะจั่วชิงของเอนากะมาลูกนี้ลงพื้นอ่ะครับหาจังหวะยิงโอ้โห ทาชิมานาดะได้โอกาสแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เข้ากรอบแล้วครับ
บอลเริ่มมาจากตรงกลางเนี่ยครับที่ฝากไปของทาชิมานาดะนะครับ จังหวะชิ่งเข้าไปในกรอบเนี่ยโอ้โห
ย้อยทางเสาสองได้เลยครับเดี๋ยวโขกโอ้โดนเสาลงเคลียร์ไม่ได้ว่าจังหวะออกมาของทางจุงซุงยองเนี่ยพลาดโอ้โห โอ้ยังยังยังไม่ได้เป็นคิมจียอนนี่แหละครับโอ้โห
ดูครับจากเตะมุมครับของ ทางบิดกรามครับโอ้โห
ดูนาฬิกาแล้วก็จบเกมเป็นว่าทำอะไรกันไม่ได้ต้องมาลุ้นต่อที่จุดโทษล่ะครับ <laughs> ทางโมซุนวูถอยไม่ไกลนัก เลือกลูกนี้ <laughs> ยิงได้หนักหน่วงมากครับท้ายถูกแต่เอาไม่อยู่ครับทางโซ ยุนวู ทาง จุงซุงยองล่ะครับ ด้วยเท้าขวาก็เฉียบขาดเหมือนกันหลอกคนละทาง ก็ถอยไม่ไกลเหมือนครับดูว่าด้วยเท้าขวาโอ้โหไปไหนไม่รู้เอาแล้วครับ อ่า
ยิงข้ามคานเอาไปไกลเลยครับ
เพื่อที่จะขึ้นนำแล้วโอ้โหคานสนั่นขึ้นนำไม่ได้ว่าโอ้โหนี่นี่จะสูสีกันยันจุดโทษเลยนะครับโอ้โห ได้ยิงก่อนถอยไม่ไกลนะครับทางญี่ปุ่นนี่ถอยแค่สองสามเก้าอ่ะครับดูว่าโตโนะ หลอกได้ครับโอ้โหยิงตรงกลางเลยครับหลอกให้ทางโซยุนวูเนี่ยพุ่ง
ยิงเด็ดขาดมากครับ
อีดองจุนเที่ยวนี้เที่ยวนี้เต็มข้อแล้วครับแต่ก็โดนเซฟได้เหมือนเดิมโอ้โห ซุงจุงยองแกอ่านขาดเลยครับ โอ้โห ด้วยเท้าซ้ายชมิดโอ้โหเนี่ยครับไปไหนไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดโอกาสให้ทางฝั่งอุซานตามมาได้ครับ โอ
โอ้โหคือกลายเป็นว่า
้ เพื่อตีเสมอก่อนนะครับคอยไปลุ้นคนที่ที่ห้ากันต่อทำได้ตรงกลางเลยครับ เอาละครับมาสองสองเท่ากันมาดูว่า คนที่ห้าของคาวาซากิจะเป็นใครโดยเท้าซ้ายจะฉมังแค่ไหนโอ้โหโดนอ่านได้เอาละครับไม่แพ้แล้วก็ห้าคนของทางอุนซานหรือว่าจะชนะหรือไม่โอ้โหความเก๋าดูว่าจะช่วยทีมได้ดีแค่ไหนทำได้ครับอุนซานที่เข้ารอบไปครับโอ้โห
สุดๆครับ แชมป์เก่าครับยังอยู่ในเส้นทางต่อไปครับอุลซาน ฮุนไดครับดวลจุดโทษเอาชนะคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไปสามประตูต่อสองครับหลังจากที่หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจบด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ